นูจ่ายเป็นเทอม
อ่าอ่า
ที่ที่หนูอะ
ข้าวสุกยัง
จ้ะ
พี่เนก็ดูสิคะ
ข้าวสุกยัง
พี่เนก็ดูหนูคุยอยู่ ไป
ดูไม่เป็น
<laughs> ไปเบิ้งกับไปเปิดเบิ้งนะไปอีกสามนาที
ใช่เหรอ
เนี่ยหนูคุยอยู่ไปก่อนหนูจะไม่ได้คุย
อยากคุยด้วยอ่ะ
เดี๋ยวบ่มีเวลาว่างเนาะ
หนูก็
โอ้ยเจ็บ <laughs> โอ้ยยับอย่ากัด
ดีใจ
วิวิท ครูกัดผม
จ๋า อืม
เหมือนหมาเลย
มาเดี๋ยวพี่พีทเป่าให้เดี๋ยวพี่พีทเป่าให้
นี่ วิวิทเอา
อืม
โอ้ยเจ็บ
<chuckles>
ที่เขาแคปแชทลง โอ้ยมันตั้งนานแล้ว มันตั้งนานแล้วค่ะ
พูดดี
อืม
โทษค่ะ ไม่ค่ะ อันนี้คือมันตั้งนานแล้วจริงๆ หนูไม่ได้มีอะไร แล้วแบบ คือหนูไม่อยากไม่อยากพูดหรอกเพราะว่ามันผ่านไปแล้วเนาะพอมันผ่านไปแล้วเราไม่รู้ว่าจะพูดทำไม
ๆดู อ่านคอมเมนต์ที่
เขากัดกันแล้ว
ดีๆ ดีไหม
<chuckles>
ครับไม่ทีเนี้ย
น่ารักอืม
เห็นลงว่าหอพักที่ตากอากาศใช่ค่ะ หนูเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์สาขาสาธารณสุขศาสตร์ แล้วทำไมที่หนูบอกไปว่า หอพักหนูอ่ะหนูเคยอยู่อ่ะที่ทำงานมันเดือนละพันห้าจริงๆ อยู่ที่พระรามสองเดือนละพันห้าแล้ว
อืมอืม
แล้วหนูก็ซื้อที่นอนอ่ะ เป็นที่นอนไม่มีเตียงก็คือที่นอนแล้วก็มีแค่แบบ มีแค่ที่นอน ที่นอน ที่นอนกับไอ้หมอนหมอนใบหนึ่ง
อืม
แล้วเวลาหนูไลฟ์สดหนูไม่มีขาตั้งกล้องหนูเอาตะกร้าผ้านะแม่มานั่งไลฟ์สด
อืม
แล้วหาขวดน้ำมาวาง ช่วงนั้นหนูเล่นบิโก้ หนูก็มีรายได้เสริมจากบิโก้ในช่วงนั้นก่อนหน้านั้นคือเล่นเล่นนานนะคะพักพวกหนูในบิโก้ก็เยอะแยะ ทุกคนจะรู้จักหนู ใช่ แต่ว่าหอที่อยู่ หอที่อยู่ตากอากาศมันมีจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าทำไมหนูถึงไม่อยู่บ้านบ้านกับตากมันไกลกัน คือบ้านพักอนามัยคือเสื้อผ้าหนูอ่ะมันเต็มแล้วมันจะมีสองห้องนอน ห้องนึงหนูให้น้องนอน ห้องนึงอ่ะหนูให้แม่นอน แล้วเสื้อผ้าในห้องแม่ก็เต็ม แล้วหนูก็มานอนข้างนอกตรงที่มันเป็น ห้องโถงแบบมันเป็นบ้านพักไม้นึกออกไหมคะมันก็มีเตียงของหลานหนูอยู่เตียงนึงที่มาเรียนแล้วมานอนอยู่กับแม่ ช่วงนี้ปิดเทอมน้องหลานหนูไปอยู่เขาวง แต่ว่าทำไมหนูไม่ขนเสื้อผ้าหนูไม่ย้ายหอออกมา เพราะว่า เพราะว่าอ่า เสื้อผ้าหนูเยอะ หนูก็เลยแบบแบบถึงหนูมีงานคือหนูต้องทำงานแล้วเสื้อผ้าหนูอ่ะถ้าหนูขนมาคือไม่มีที่ไว้ของหนูบอกกับแม่หนูแบบนี้ตลอดว่า แม่บอกอยากให้ย้ายไป คือแม่มันย้ายไม่ได้ของหนูอยู่หออ่ะเสื้อผ้ารองเท้าอะไร เยอะมากค่ะ แล้วหนูก็ยังต้องเรียนอยู่ที่นั่นหนูก็เลยแบบ เช่าห้องหรือเช่าหอไว้เป็นรายรายเทอมและหนูอย่างที่บอกว่าหนูเคยจะขายทองซื้อทองไว้ขายเพื่อ ตัวนี้มันขายได้ทั้งค่าเทอมแล้วก็ค่าหอของหนู คือมันได้ค่าเทอมหมื่นสามกว่าบาท แล้วก็ค่าหออ่ะหมื่นสอง หมื่นสองเทอมหนึ่งประมาณห้าเดือน
อืม
ใช่ ขอบคุณครับพี่ฟุกสู้ๆนะพอผู้ใหญ่อธิบายเดี๋ยวกับปกป้องใช่
เออพอผู้ใหญ่ พอผู้ใหญ่
พอผู้ใหญ่กับมานะคะ ไม่ทุกอย่างมันผ่านมาแล้ว คืออยากให้มันมันผ่านไปหนูไม่ได้เกลียดใครหนูไม่
อืม
หนูไม่ได้แบบ คิดร้ายกับใครอยู่แล้ว ใช่สิ่งที่ดี
ไม่ที่ที่ที่พี่พีททำคลิปนั้นใช่ไหมแบบไม่แบบไม่ก็ไม่ได้แบบจะไปว่าอะไรเขาก็คือคือในความที่เราลงเราก็คิดว่าเฮ้ยไม่ชอบแต่ก็ยังมาติดตามเราคือจะคอยสอดส่องเราอะไรอย่างเงี้ยไปเพื่ออะไรถูกต้องไหมอืม
ใช่แต่ว่าหนูจะบอกว่าแชทนั้นมันนานแล้วค่ะแต่ว่าเขาเขาลบคนนั้นน่ะเขาลบเพื่อนหนูแล้วนะ
อืม
เขาลบเพื่อนน้องแล้วเขาลบเพื่อนหนูออกจากเฟซแล้วแต่ว่าเขาไปลงใน story หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะไปลงทำไมแต่ว่าถ้าใครรู้จักหรือสนิทกับผู้ชายคนนั้นเขาจะรู้จักดีว่าผู้ชายคนนั้นเป็นยังไงแต่หนูไม่พูด
อืมอืม อืม
คือหนูที่หนูเงียบที่หนูไม่พูดไม่ใช่หนูแบบปกป้องตัวเองแต่ว่าคือแบบคือหนูเชื่อเลยว่าต้องทัวร์ลงเขาหนูก็บอกอย่าไปลงอะไรเลยคือ
อ่า
ใจเรารู้เราดีเราไม่ได้คบกันเราไม่ได้คบเราแค่คุยกันแค่คุยคือคุยในแบบหนึ่งคือเราเรียนมัธยมด้วยกันหนูเรียนกับคนนั้นตั้งแต่มัธยมเรียนด้วยกันจริงๆค่ะ
อืม
นั่นแหละหนูก็เลยแบบเอ๊ะทำไมต้องการยังไงหรืออะไรต้องการให้หนูพูดอะไรคือถึงพูดไปมันก็ไม่มีอะไรคักๆมันก็ไม่มีอะไรคักๆลงคักๆอ่านไปหอดลงคักๆมันไม่มีอะไรจริงๆนะคืออยากให้พี่ๆทุกคนน่ะอยู่ในบ้านอยู่ในที่ของเราคืออันไหนที่ดีๆอ่ะพวกพี่ๆเก็บไว้เซฟไว้ดีกว่าแต่อันไหนที่ไม่ดีก็ปล่อยผ่านอย่าไปให้ค่ากับสิ่งของที่แบบบางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีค่าเลยเราเอาเรารักกันเราอยู่ด้วยกันเรามีความสุขอยากให้พี่ๆทุกคนมีความสุขหนูก็มีความสุขหนูก็ไม่ได้อะไรหนูเห็นแล้วหนูก็เพื่ออะไรเพราะว่าเราหนูไม่รู้สึกอะไรที่หนูจะต้องเดือดร้อนแล้วไปตอบโต้เพราะว่าหนูไม่อะไรอยู่แล้ว
อืม
หนูไม่รู้สึกอะไรคิดซะว่าถ้าเป็นแฟนกันจริงๆจะยอมให้มาอยู่บ้านพี่เนเหรอ
ใช่
เออบ้านพี่จอย
<laughs> พี่
พี่เนไม่มีบ้านเหมือนนั่น
<laughs>
พี่พี่มีบางคน
แหละค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวหนูอ่ะจะกลับกาฬสินธุ์วัน
เดี๋ยวกลับด้วย
ไม่หนูจะกลับคนเดียว
ไม่ให้กลับคนเดียว
แต่ว่าหนูอ่ะ
เป็นห่วง
อยากอยากอยากจะหาคือตอนนี้คือคือทำงานมาหนูก็พอมีเก็บแต่ไม่เยอะมากแต่แบบหนูอ่ะอยากได้อย่างน้อยก็ซื้อที่ไว้ก่อนให้แม่อย่างน้อยก็อุ่นใจว่ามีที่แล้วบ้านค่อยทำอีกค่อยทำไปเรื่อยๆจริงๆค่ะ
อืม ใช่
ค่อยทำไปค่อยแบบค่อยค่อยซื้อเสาบ้างซื้ออันนี้ไว้บ้างซื้อนั่นซื้อนี่ไว้ค่อยๆทำหนูไม่ได้ต้องการบ้านหลัง
หลัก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 ๆคือที่ดินมันต้องมาก่อนถูกไหมล่ะเนาะ
ใช่ใช่
เออแล้วอย่างอื่นมันตามมาไม่ใช่แบบเราจะเราจะเอาเงินมาตุ้มเดียวมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเออปะปาย
แต่ใช่ ไม่ได้ใช่แต่
ถูก
เป็นเวลาว่าเฮ้ยเรามีที่แล้วค่อยสร้างบ้านก็ได้
อืม
นี่นี่พี่มีที่ที่พัทลุงไปสร้าง
ไม่
<laughs>
นะนั่นแหละเป็นกำลังใจให้ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้าใจหนูอ่ะ
อืม
หนูเห็นในความหวังดีของพี่ๆทุกคนนะหนูแบบซาบซึ้งน้ำใจมากซาบซึ้งแบบหนูรักและเคารพพี่ๆทุกคนหนูให้เกียรติและหนูคำไหนหรือพี่ๆคนไหนทักมาบอกหนูอ่ะหนูไปปรับใช้หมดสิ่งไหนที่ไม่ดีหรือดีหรือไม่ดี หนูพร้อมน้อมรับและไปปรับใช้ในชีวิตหนู จริงๆ หนูไม่เคยแบบอย่ามาสั่งอย่ามาสอนนะหนูไม่เคยหนูไม่เคยจะพูดอย่างนั้นแต่ว่าหนูกลับน้อมรับเพราะว่าพวกพี่ๆก็เคยผ่านมาก่อนหนู พี่ๆเคยผ่านมา ทุกคนอ่ะเป็นคนเป็นผู้ใหญ่ที่มีความแบบ
อืม พี่พยายามน้ำร้อนมาก่อนเนาะ
ใช่ก็คือแบบหนูก็เลย
แต่
เชื่อ
อืมแต่หนูอาบน้ำอุ่นมาก่อนพี่
นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่
เดี๋ยว
<laughs> เอฟ ซี เอฟ ซี อืม
เป็นกำลังใจขอบคุณครับ ที่มีที่พัทลุงแต่ว่าที่แถวบ้านหนูมันไม่แพงเพราะว่ามันเป็นมันเป็นบ้านนอกกันเนาะแบบอยู่แบบ อยู่กับทุ่งกับนาน่ะ
กาฬสินธุ์
แต่ว่าหนูอะอยากอยากซื้อที่ไว้แบบกลางทุ่งนาแล้วก็ทำเป็นบ้านสวนเล็กๆก็ได้หนูไม่ได้ทำใหญ่
อ๋อนั่นแหละพี่พี่อยากอยู่พอดีเลย
แล้ว แล้วหนู แล้วหนูก็
ให้พี่ไปอยู่ด้วยนะ
คือจะทำบ้านสวนอยู่อยู่อยู่ไกลคนนะหนูไม่เอาแบบอยู่อยู่อยู่ใกล้หมู่บ้านใกล้ชุมชนเพราะว่าบางทีอ่ะเราอาจจะมีงานสังสรรค์หรืองานเลี้ยงหรือ หรืออะไรก็ตาม
ก็บอกเขาไปว่าพี่เนกี้เมา
ไม่ใช่ หนูขี้เมาเองค่ะ
จัด จัดจัดมิท meeting meeting
พี่พีทก็ขี้เมาเผื่อพี่พีทไปหาน้องแล้วเมาแล้วน้องจะทำให้เลยทำห้องไว้สักสองห้องแบบให้
โอมวี ไอ พี
ให้ เอฟ ซี ให้ห้อง วี ไอ พี แบบพี่ๆคนไหน
meeting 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 ตำบักหุ่งเด้อ
เฮ้ย
<laughs>
เฮามันเป๊ะอยู่แล้ว
อ่าเฮามันเป๊ะอยู่แล้ว <chuckles>
เฮามันเป๊ะอยู่แล้วเพราะว่านี่แหละหนูเคยคิดว่า
อืม
หนูหนูทำไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ที่นอนหนูก็ไม่ใหญ่ห้องก็ไม่ใหญ่คือตอนนี้อย่างที่บอ
อืม
ก็
กว่าหนูแม่แม่กับน้องหนูอ่ะหนูเป็นห่วงมาก
ให้พี่นอนด้วยนะ
เป็นห่วงมากๆคือถ้าหนูเรียนจบหนูอ่ะยังยังก็อยากใช้วุฒิปริญญาตรีอยู่ก็คือหนูหนูซิ่วไปแล้วรอบนึงแต่หนูกลับมาเรียนใหม่ เมื่อก่อนหนูเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมแต่ว่าหนูกลับไปทำงานที่กรุงเทพ เพราะว่าหนูคิดว่าหนูไม่ชอบแล้วหนูก็เลยกลับมาเริ่มใหม่ เรียนสาธารณสุขสาธารณสุขชุมชน
อืม
ใช่ทีนี้คือถ้าหนู drop ไปอีกปีคือหนูเสียดายแม่ต้องการวุฒิปริญญาตรีมากกว่าอะไรคือต้องการให้หนูมีวุฒิ
อืม
มีแบบอย่างน้อยก็ เอามาเถอะเอามาให้แม่กับตาสบายใจแค่นั้นค่ะ
อืมอืม
ใช่จริงๆก็ หนูก็เลยแบบโอเค โอเคแหละ ก็ทั้งจะขอแบบทั้งจะเรียนให้มันจบก็จบปีหน้าก็เหลือแค่ฝึกงานไม่เยอะค่ะ เหลือไม่เยอะก็ฝึกงานที่อนามัยหนูก็อาจจะขอลงกับที่แม่ที่แม่ทำ
อืม
เพราะว่าแม่ก็ทำงานอยู่ในอนามัย ใช่ ค่ะก็นั่นแหละแต่ว่าโรงพยาบาลก็จะเอาอยู่แถวแถวบ้านหรืออาจจะแบบ เอาที่เอาที่หนูทำงานได้ทำงานทำงานแบบในในโลกในออนไลน์ได้ด้วย แบบนี้ใช่
อืม
แม่ทำให้อยู่กับพี่
มีแต่คนส่ง สู้ๆ
สู้ๆนะคะพี่ๆก็ต้องสู้นะคะกับสู้กับขอบตาตัวเองนะคะ
มีแต่คนหัก
<laughs> ขอให้ฝันเป็นจริงขอบคุณ ค่ะถ่ายรูปอึ่งมาให้แม่ไปเก็บอึ่งอ่างได้เจ็ดกิโลวันเมื่อวานก่อน
อืม
อื
พี่พีทกินอึ่งไหม
ม พี่
<laughs>
ไม่พี่พีทกิน
พี่พี่บ่ค่อยกินอ่ะ
บ่แล้วก็เห็ดเห็ดเห็ดเพาะเห็ดไข่เห็ดระโงกเห็ด เห็ดอย่างอีกว่าแม่หนูไปเก็บบ่อยมาก
อยากไปด้วย
แล้วก็ปลาที่เขื่อนหนูเดี๋ยว
พี่รอทั้งวันเลย
วันไหนกลับบ้านหนูจะพาทุกคนไปหาปลากับแม่
อืม
เฮ้ย
เพราะว่าแม่หนู
พาพี่ไปด้วยพี่อยากไป
เพราะว่าแม่หนูอะชอบชอบไปหาปลาทุกวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดแกจะไปหาปลา แล้วก็มาทำปลาปลาปลาตากแห้งคือเอาไว้กินเอาไว้ฟิตไว้กินแกแบบไปตลอดจนมาครั้งหนูขอแล้วว่าอย่าไปนะหนูเป็นห่วงกลัวแบบจมน้ำกลัวนั่นกลัวนี่แต่
อืม
อย่าไปแค่ปลาคนใช่แต่แกก็ชอบไปชอบหากินรับจ้างปลูกมันทุกวันเนี้ยวันละสองร้อยแกยังไปเลยหลังจากแบบ
อืม
หลังวันหยุดทำงานแกยังไปหนูบอกหนูไม่อยากให้เหนื่อยนะ เดี๋ยวหนูดูแลคือตอนเนี้ยหนูว่าพอมีเนี่ยหนูให้แม่ ให้แม่ไปหนูวันก่อนหนูก็โอนให้แม่ไป ก้อนหนึ่ง ก้อนหนึ่งเลยแหละ
อืมเพิ่นคือจะดีใจเนาะ
ใช่ โอน เงิน
ครับเลยครับ
ให้แม่ให้แม่ไว้เพราะว่าหนูหนูให้แม่ทุกครั้งหนูจะให้หนูบอกว่าหนูไม่ต้องการอะไรนะแม่ ขอพรจากแม่ว่าหนูให้แม่ไปเท่าไหร่หนูขอให้หนูได้กลับคืนมาร้อยเท่าพันเท่า ใช่ หนูแบบ
พูดถึงแม่ตลอดเลยน่ารัก
แต่จริงๆจริงพรทำทำบุญกับพระที่บ้านก่อนกับคนอื่น
ใช่
หนู
ใช่
แต่ว่าหนูอันนี้หนูไม่ได้เห็นแก่ตัวนะคะแต่ว่าน้องกับแม่ต้องได้กินก่อนต้องอิ่มท้องก่อน
อืม
แล้วหนูถึงเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงพักเลี้ยงพวกหนูก็ไม่เคยทิ้งหนูอะ
อืม
แต่ว่าขอให้แม่หนูอิ่มก่อน จริงๆนั่นแหละเมื่อวานหนูก่อนหนูก็ให้แม่ไปก้อนใหญ่เลยแหละแต่แม่ก็แบบขอบคุณเด้อก็ขอให้ได้กลับคืนมาร้อยเท่าพันเท่า นี่แหละเพราะว่าน้องน้องหนูอะ น้องหนูอ่ะเรียนเรียนมสี่
อืม
มห้ามหกเลยจะเรียนต่อปริญญาต่ออีกน้องหนูยังยังอีกไกลแต่ว่า แม่ทำงานได้แค่เดือนละหมื่นหมื่นกว่าบาทหมื่นสอง ก็นั่นแหละหนูก็เลยแบบ สิ่งไหนที่ช่วยได้ก็คือแบ่งเบาภาระไปงวดรถหนูก็เป็นคนดูแลเอง
อืม
แล้วก็ส่งให้แม่คือไม่อยากให้แม่ลำบากมาก สงสารหนูสงสารแม่หนูอยู่กับแม่มา หนูเคยคิดนะแบบประกาศหาพ่อดีไหมอยากมีพ่อหนูอะ หนูเคยมีพ่อบุญธรรมที่เป็นทหารอยู่ในค่าย หลังจากที่พ่อกับแม่เลิกกันแล้วหนูมามีพ่อพ่อนบ
อืม
แล้วพ่อนบมามาป่วยเป็นโรคมะเร็งแล้วแบบเป็นสิ่งหนึ่งที่หนูเสียใจมาก เป็นป่วยเป็นมะเร็งแล้วแบบแล้วเสีย
อืม
คือพ่อนบเป็นคนหนึ่งที่คอย support กำลังใจคอยให้กำลังใจแบบ อย่างน้อยเนี่ยหนูก็ไม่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 มีพ่อจริงๆแต่หนูก็ยังมีมีพ่อนบแต่หนูไม่เคยเกลียดพ่อหนูเลยนะถึงจะเลิกกับแม่ไปหนูก็ยังคอยดูแล support พ่อเหมือนเดิม คือยังยังไปนั่งกินข้าวกันมีไปนั่งกินข้าวที่บ้านย่า ใช่จริงๆไปนั่งกินข้าวที่บ้านย่าแต่ถามว่าเกลียดพ่อไหมหนูไม่เคยเกลียดพ่อ แต่ว่าพอพอแบบแต่เมื่อก่อนน่ะมันก็ต้องมีบ้างที่หนูเสียใจว่าพ่อทำไมทำแบบนี้ทำไมทำร้ายอย่างนี้แต่หนูไม่เคยเกลียดพ่อเลยทุกวันนี้หนูก็ยังรักและเคารพพ่อเหมือนเดิมพ่อยังไงก็คือพ่อ แต่ว่าจะถ้าให้กลับไปหาแม่มันก็เป็นไปไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันหนูกับแม่อยู่ด้วยกันที่บ้านพักอนามัยมาสิบห้าปี
อืม
เดี๋ยววันไหนหนูกลับบ้านหนูถ่ายให้ดูว่าหนูนอนหนูนอนยังไงคือหนูนอนที่บ้านพักหนูไม่ได้ต้องการว่าหนูแบบอยากอยู่สุขสบาย หนูนอนแค่หนูหนูได้พักผ่อนตื่นมาหนูก็ต้องไปเรียนหรือไปทำงาน แค่แบบพักร่างกายว่าโอเคอยู่บ้านเราก็อบอุ่นไม่ไม่มีอะไรหนูทำแค่นั้น จริงๆค่ะ
สู้ๆนะคะ
ก็ แค่นั้นจริงๆหนูไม่ได้หวังอะไรเลย
อืมแต่ส่วนมากบ้านที่หนูไปถ่าย รีวิวก็คือบ้านย่า
อ่าใช่บ้านที่ถ่ายรีวิวหลังนั้นก็คือบ้านย่าเพราะว่าหนูอยากให้งานออกมาดีคืออยาก
บ้านย่า
อืม
อ๋อ
ให้มีพื้นหลังงานออกมาดีแบบ อย่างน้อยก็แบบเขาจ้างเราแล้วเราก็ทำให้มันดีหนูก็เลยแบบจะขับรถมอไซค์บ้างไปบ้านย่าก็บอกย่า
อืม
ขอถ่ายงานรีวิวอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะ
อืม
อาก็จะคอยแบบเปิดแอร์ให้เปิดนั่นเปิดนี้ให้พ่อก็อยู่ถ่ายงานเสร็จหนูก็ลงมากินข้าวกับพ่อกับย่ากับตากับอาหนูยังเหมือนเดิม กับยายกับตา ย่าปู่เหมือนเดิม
แล้วตั้ง
แต่ว่าตากับยายที่
ตั้งแต่ไอ้นี่
หนูก็ไม่
ตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหมเมื่อคืนทุกคนก็แบบเออแบบครูเบียร์ไปไหนแบบทำไมไม่มาพี่ก็บอกว่ายังอยู่ยังอยู่ยังยังมีตัวตนอยู่ในกลุ่มก็ยังอยู่พี่บอก <laughs> ทุกคนแล้วแบบเออเป็นห่วงเป็นอะไรอย่างงี้ไง
หนูอ่ะหนูมี ใช่หนูมีบางอารมณ์ที่แบบ
อืม
คิดถึงแม่จัง เหนื่อยจังอยากกอด
อืม โอ้ยอย่าให้
คิด
<laughs>
แต่ว่าตอนนี้คือหนู
เข้าใจ
งานต้องทำงานหนูอดทนเวลาแม่ทักมาหา
อืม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 
หนูก็บอกแม่ว่าคิดถึงแม่ก็บอก
อืม
อดทน ดูแลตัวเองดีๆแค่นั้น
อืม
อดทนนะอะไรประมาณนี้ นี่แหละพอมีแม่กับน้องอีกแรงหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้หนู
พี่พีทก็เหมือนกันพ่อกับแม่พี่พีทก็เลิกกันสิบปีสิบห้าปี
อ๋อ
พ่อๆเดียวกันกับ น้องเบียร์อืม ความรู้สึกมันมันเหมือนแบบมันคล้ายๆกันน่ะหาหาเงินแบบสร้างบ้านคือกันเดะสองปีสามปีจั่งเสร็จมันบ่แม่นจะเอามาเฮ็ดทีเดียวเนาะพี่ก็เข้าใจแบบเออบางคนถ้าเราเฮ็ดแล้วเขาก็บ่เข้าใจเราคือเก่าเราเฮ็ดดีเขาก็บ่เข้าใจเขาถ้าเกิดคนมันบ่เข้าใจเนาะ
ใช่แม่นค่ะ
อืม
นั่นแหละ สู้ขอบคุณครับครูเบียร์บอกเชิดหน้าใส่ <laughs> นะ
<chuckles>
นั่นแหละ หักร้ายแล้วหนูก็ยังแบบมารักครอบครัวเราครอบครัวบ้าน เอ็น บี นี่แบบ
อืม
ทุกบ้านเลยที่แบบทุกคนค่อย support หนูบ่มีผู้ใดที่ที่จ้องทำร้ายเลยคือหนูดีใจมากหนูแบบ
ฮัลโหลครับ กูเบิ้งแล้ว
ใช่ใช่
หนูบ่เคย มีคนฮักหนูปานนี้บ่รู้ว่าหนูเว้าบ่ออกมันตื้นตันเวลาเห็นพี่ๆแบบโพสต์ตามหา
ได้มาแล้วมั้ย
โพสต์หาผู้นั้นผู้นี้โอ๊ยอย่างน้อยก็มีกำลังจากแม่กับน้องก็ยังมีพี่ๆที่คอย
อ่า อืม
คอยเบิ่งความสำเร็จของเรา
ช่วยช่วย
หนูดีใจมากสู้ๆเด้อพ่อผู้ใหญ่เข้าใจแรงเรื่องนี้ แม่นพี่ฟุกจะพี่ฟุกก็เคยอยู่กับหนูมา
อืม
อะไรที่มันผ่านไปแล้วอ่ะหนูอยากให้มันผ่านไป
อ๋อครับ
อย่าเก็บทุกอย่างมา
อืม
ห้องน้ำนู่นได้แล้วมั้ยน่าจะ
หรือว่าไม่ไม่ไม่บ่ต้อง บ่ต้องเอามามาคิด
รอห้องน้ำไม่ไม่ได้ก่อนเนี่ย
บ่ต้องมาเว้าเฮามันเป๊ะอยู่แล้วแม่นค่ะเฮามันเป๊ะอยู่แล้ว
เอามันเป๊ะอยู่แล้ว
ช่วยเรียน
บางคนน่ะที่บอกให้เราเขาไม่ได้หวังดีกับเรานั่นแหละ แค่นั้น
ใช่ถูกถูก
ถ้าเขา เขาไม่พูดหรอก
ใช่
ช่วยช่วย
แล้วทีนี้พูดแบบไม่ใช่เอาหน้าตัวเองมาพูดนะ บอทเอาเอาอิหยังเว้าบ่รู้
อืม อืม
จักแม่นเป็นไผแต่ว่าก็หนูก็แบบเหมือนแบบรู้จักกับ TikTok แบบเวลาโดนบล็อกโดนอะไรเนี่ย มันก็แบบแก้ได้ก็
เออเออน้องเบียร์ไอช่องมันโดนบล็อกมันโดนแบนอะใช่ไหมช่องช่องเดิม
ให้เขา
อืม
ถ้าแบนหนึ่ง
พี่พีท
กลับเดี๋ยวมันกลับมาเล่นได้
ช่องเดิมพี่พีทน่ะพี่ทำพี่พีททำเกี่ยวกับคำคมอะไรเงี้ยห้าห้าเจ็ดเจ็ดเคอ่ะคนติดตามยังกู้ไม่ได้เลย
งั้น เดี๋ยว งานนะ ที่ละ เบิ่งอะไรบ่ อ๋อ
อันนี้เป็นเป็นช่องใหม่เหรอคะพี่พีท
กูกูดีไหม
ใช่ช่องช่องเดิมพี่พีทน่ะพี่พีททำเกี่ยวกับคำคมอะไรเงี้ยอืมแต่ว่ามันแบนแต่พี่พีทน่ะพยายามกู้แล้วมันยังไม่ได้
แต่ว่า อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองกับคุยทางกับแอดมิน TikTok ให้
โอเคช่วยละ
อ๋อโอเค
ว่าว่ามันมันผิดอะไรมากไหมหรือมันสามารถกู้ได้ไหม
มันผิดแบบเหมือนมันแบบผิดเหมือนแบบว่าเกี่ยวกับอายุอืมแต่ส่งไปแล้ว
แล้ว พอแล้วนะ
อ๋อ
ยังไม่ได้คืนเลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองคุยกับแอดมินเพราะว่ามีแอดมินอะ
ได้ได้ โอเคโอเคอ่ะ
แอดมินพอมีคนรู้จักอยู่แต่ว่า
เดี๋ยวผมกินข้าวก่อน กินนู่นนะ
อ๋อ
อย่างเรื่องที่แบบสืบว่าใครใครเป็นแอดปลอมอย่างเงี้ยแอคเคาท์ปลอมอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอเคครับ
แล้วเขาก็จะมีลงเบอร์หรือลงอะไรไว้ใช่ไหมลงเป็นอีเมล มันก็หาได้มันไม่ยากเลยเขาไม่ได้หวังดีกับเราหนูไม่ได้ใส่ใจอะไรหรอกค่ะ
อืม
เนาะฮักคนที่เขาฮักเฮาดีกว่านะคะแค่คนที่เขาแคร์เฮาดีกว่า
ถูกถูก
ถ้าเป็นเน็ตกับแฟนสิเว้าคำใดฮู้บ่ค่ะ ถ้าเป็นเน็ตนะไผบ่ฮักก็ช่างหัวมัน เน็ตสิว่าจั่งซี้
อ่าแม่นไผบ่หากระสร้างหัวมัน
อีหลีเน็ตมันเป๊ะมาก เป๊ะมาก
อืม
เน็ตมันเป๊ะอยู่แล้ว เน็ตมันเป๊ะอยู่แล้วนะคะ ใช่ใช่แมนมาซั่น
เอ้าภาษาแถวบ้านเราเขาก็สิบอกว่าบ่มักก็สร้างบ่งึด <chuckles> แม่นบ่บ่งึดเออ
แต่
บ่งึด
เน็ตคือเน็ตได้ไงแต่แบบ โอ้เน็ตฟาดได้แบบโอ้หนูชอบมากเลยเวลานางพูดบ่ได้หาข้าวให้กูกินได้ล่ะวันแล้วมันโอ้ยหนูชอบเน็ตเน็ตเป็นคน
อืม แม่น แถวบ้านเราเนาะก็ประมาณนั้น
เน็ตเป็นคนที่จริงใจมาก นางพูดตรงแต่นางจริงใจ นางให้ใจเราเราให้ใจนางมันไม่มีอะไร
อืม
นะคะ
แล้วงานน้องเบียร์ต่อไปมีแบบถ่ายมิวสิกอีกบ่
มีมีของหนูมี เอ็ม วี แต่ว่าหนูจะไปเรียนร้องเพลงแล้วหนูจะออกเพลงของตัวเองหนึ่งเพลง
อ๋อโอเค
ออกออกตัวเองหนูไม่ได้อยากเป็นศิลปินนะแต่ว่า คือสิ่งไหนที่แบบเราเพิ่มมามันเป็นมันเป็นความสามารถของเราอีกอีกอย่างหนึ่งคือเราทำอะไรได้เราทำหมดเราทำเราไม่เกี่ยงว่ากูทำไม่ได้ปิดลับนะปิดกั้นว่าไม่อยากทำหนูอะอยากร้องเพลงหนูเคยคิดอยากร้องไม่ไม่งั้นหนูไม่เคยไปประกวดไมค์ทองคำหรอกค่ะสองครั้ง
อืม ตกรอบ
แล้วหนูอยากร้องเพลงพยายามผลักดันตัวเองมาตลอดแบบ
อืม
อ่าเนี่ยหนูอยากร้องเพลงจริงๆก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเรียนร้องเพลงเสริมเสริมเสริมความสามารถเคยเสริมความมั่นใจให้ตัวเองก่อน
อืม
ให้พี่สอนไหม
พี่เนท
<laughs> เดี๋ยวพี่สอนเพิ่นว่า
ให้พี่สอนร้องเพลงไหม
น้องเบียร์พี่พี่พีชน่ะเล่น TikTok มาพี่พีชบ่เคยแบบจะแบบ จะแบบไปลงอิหยังไผเลยได้เล่นธรรมดาเออพี่ก็เบิ่งเนเงินเนาะเบิ่งน้องเบียร์ อิหยังสร้างมาติดงอมแงมแท้เงินเจ้าของแหมเออ
นั่นแหละหนูว่าบ่มีหยังหนูอะ
ขอพระเอก เอ็ม วี
ขอพระเอกเป็น เอ็ม วี เป็นเนสิบเอ็ดโมง เสียงครูเพราะอยู่แล้วนะคะนั่นแหละแต่ว่าหนูอ่ะหนูชอบเพลงละครชีวิตที่เนทร้องมาก
อืม
ละครชีวิตประมาณว่า พาตัวเองมาอยู่ที่กรุงเทพมาทำงานกรุงเทพคนเดียวโหยอันเนี้ยมันมันใช่เลย เพราะหนูตอนอยู่มหกจบมหกมาหนูหนูขนของมาที่กรุงเทพ มีกระเป๋าสองใบมั้งคะแล้วว่าหนูมาหาซื้อข้างหน้าแล้วก็แม่ไม่อยากให้มา แม่เป็นห่วงมาก
เอ้า เสียง เสียงหาย ครู รอครูไลฟ์ตีสาม ทุกคนทำไม พีทไม่ได้ยินเสียง น้องเบียร์ เสียงหาย
ไม่ใช่
เออเออได้ยินแล้ว
อ้าว
ได้ยินแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ฝั่งฝั่งน้องเบียร์ไม่ได้ยินไง
คือ
เออเออกลับมาแล้ว เสียงทุกคนเสียงเสียงกลับมายังทุกคน
คือไม่ไม่ก็คือหนูอ่ะอยากร้องเพลงละครชีวิตของเนสกาแฟไอ้ที่เนสกาแฟ cover ของพี่ไมค์พี่ลมพร
อืม
พอหนูฟังแล้วฟังแล้วขึ้นฮอดแม่ขึ้นฮอดบ้านว่าตะกี้ตอนที่หนูตอนที่หนูจบมหกน่ะ หนูขอแม่มาแล้วแม่ไม่อยากมา
เมื่อกี้เสียงหาย
แม่ไม่อยากให้หนูมา
กลับมาแล้วมาแล้วค่ะอืม
นั่นแหละแม่แม่ไม่อยากให้หนูมาทำงานที่กรุงเทพเลย
อืม
เพราะว่าเป็นห่วง เป็นห่วงอยู่ด้วยกันแล้วแบบเป็นห่วง
อืม
แต่ทีนี้พอหนูมาทำงานในกรุงเทพหนูก็อย่างที่บอกว่าทำไมถึงค่าห้องพันไอพันห้ามันพันห้าจริงๆเพราะว่า
อืม
ไม่มีอะไรในห้องคือเป็นห้องว่างเปล่าที่แบบเป็นตึก ตึกเป็นตึกว่างแล้วก็มีห้องน้ำข้างนอกอันนึง
ไม่เอาละ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าตะกร้าที่หนูใช้เวลาตั้งไลฟ์ก็คือตะกร้าผ้าหนูขึ้นไปแล้วมันแมนก็มันเข้ากับชีวิตหนู
อ๋อ ไม่เป็นไร
มันเข้ากับชีวิตหนูมาก แล้วเคยไปนั่งแท็กซี่แล้วเคยประมาณว่าแบบเขาพาวนน่ะหนูไม่เคยนั่งใช่ไหม
อืม
หนูไม่รู้ว่าที่ไหนไงแล้วทีนี้เขาก็แบบ แบบเก็บค่าแท็กซี่เกินหรือว่าแบบพาเฮาวนเฮาอ้อมเพื่ออันนี้แท็กซี่ไหม นั่นแหละแต่ก็ก็ไม่ไม่มีอะไรมันผ่านมา แบบมันเข้ากับชีวิตจริง
มันผ่านจุดที่แบบอันนี้แล้วเนาะตอนนี้คืออหย่างมันก็ดีแล้วแหละชีวิตเนาะมีงานมีเงินเข้ามา
ๆร้านหมู ก็เคย มีคนปลอมแอคมา
คน อืม
ไม่ต้องไปอ่าน
มีคนปลอมแอคมาปั่น
ปล่อยผ่านอ่านแค่คอมเมนต์ดี
ใช่ค่ะเคยเจอแบบนี้เหมือนกันเหมือนกันเลยครับนั่งแท็กซี่ขับวนแม่นหนูบ่รู้เดะแท็กซี่เป็นหยังเพิ่นโดนก็ถามหนูว่ามาจากไหนเหรอก็หนูมาจากต่างจังหวัดค่ะหนูมาทำงานที่กรุงเทพ หนูก็เล่าเออหนูทำงานที่กรุงเทพแล้วทีเนี้ยเขาพาหนูวนแบบวนแบบวนบักไกลค่าแท็กซี่เป็นสามร้อย
วนเพื่อ วนไปเจอ
อืม
มันบ่ไกลแต่ว่าหนูบ่รู้ทางเนาะแต่กี้หนูก็บ้านนอก
เสียงพี่พีทเบาเบาอยู่บ่บ่เบา
เฮ็ดก็บ่
ๆอืม
แต่ก็ไม่มี
พี่พี
หนูใช้
จีพี
ทก็เคยโดนแท็กซี่
จี พี เอส ไม่เป็น
พี่พีทก็เหมือนกันแท็กซี่แถวกรุงเทพนั่นแหละ
น้ำพริกแมงดา
ว่านะ
อยากกิน
ตะคริวกินค่ะ
อืม
วู้หมี
อยากกินแบบซดมั้งวะ
อืม
ใช่ครับผมไม่มีบ้านผมเป็นเด็กบ้านนอกผมเข้าใจใช่
ไม่เป็นตัวมามาตามมา
แล้วแล้ว
ไปคือชอบกิน
ขากลับเลิกงานอยู่บุญถาวรพระรามสองแล้วหนูก็สิ เมื่อก่อนหนูทำงานที่บุญถาวรพระรามสองขาย
ของชอบเลยถ้าน้ำพริกอะชอบน้ำพริกแมงดามากกว่าแบบ
อ่างของมาริโนอ่างอาบน้ำกับฉากกั้นอาบน้ำหนู
อืม
อ๋อ
บอกเลยว่าหนูมีความสุขที่หนูเห็นเงินเป็นของเจ้าของหนูได้เงินมาหาใช้เงินบ่ขอแม่ หนูบ่ได้ขอเงินแม่หนูแบบดีใจบักคักเลย
อืม
ขอยืมหน่อย ทองแดง ยืมมา
เอ้าทำไมเสียง
ยืมไปซื้อทองเหรอ
เสียงเสียงพี่พีทเบาจริงเหรอทุกคน
อ้าว
เห็นครูร้องไห้ในคลิปเห็นปะ
บ่มีหยัง เดี๋ยวพี่พีชหนูว่าสิลงกินข้าวจะข้าวด้วยจ้ะ
โอเค
เดี๋ยวหนูก็สิขึ้น
โอเคจังมาไล่กับพี่ๆไหมเนาะ
สู้
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เฮามัน เลวเฮามันเป๊ะอยู่แล้ว บ่หยังมากมายนะคะขอบตาหนูก็ดำบ่ต่างจากพี่ๆดอกค่ะ คันมีประกวดมีดแก่นหรือว่ามีดหยังก็ช่างก็ หนูก็สิต้องได้รางวัลนำเด้อค่ะมงลงเลยค่ะ
เพิ่นนะ
มงลงบ่ขอบตา เอ่อพี่ๆทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่รักหนูแล้วก็เอ็นดูพวกเรานะคะกะว่าจาใดบ่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็ขอโทษพี่พีทด้วยถ้าหนูพูดไหนคำไหนที่
ขึ้นจอดเลย
ทำให้ไม่สบายใจแล้วก็ พี่เนกับพี่จอยด้วย ถ้านั่งฟังแล้วคำไหนที่พูดแล้วไม่สบายใจหนูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไม่ไม่ไม่พี่เป็นพ่อมา
นะ บ๊ายบายค่ะ บอกจากไหนล่ะบัดนี้พี่น้อง